เจ้าสบายดีเนาะมื้อนี้กับใจกับที่มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึงที่มาแนะนำสาวๆที่อยากลดหุ่นนะอยากอ่าลดน้ำหนักเนาะที่มีสองตัวที่จีมาแนะนำคือตัวนี้เลยไฟทินี่กินดีสุดๆเลย กินแล้วก็บ่ทำลายสุขภาพเลยตัวนี้กินแล้วคือปกติเลยคือมันเป็นอาหารเสริมธรรมดา ตัวนี้สิไปอ่าจับดักไขมันสิเป็นแผงแบบนี้เนาะมี สามสิบ เม็ดไปจับดักไขมันกินก้อนอาหารประมาณ สามสิบ นาทีตอนเช้าเนาะถ้าไผที่ลดธรรมดาคือกินหนึ่งเม็ดเลยก้อนอาหาร สามสิบ นาที อันนี้คือสีฟิตเฟิร์มจับดักไขมันเนาะตัวนี้เลยเจ้า แล้วกาซีเฮาซิแนะนำให้กินควบคู่กับตัวนี้ไคทูโอเนาะไคทูโอนี่สิไปสลายไขมันของเฮาสลายไขมันหรือเซลลูไลท์ที่อยู่ในร่างกายของเฮาหรือว่าอุดตันอยู่ใน ลำไส้เนาะหลอดเลือดของเฮาตัวนี้เลยเจ้าสองตัวนี้เลยกินนี่สุดยอดเลยถ้าใครอยากมีหุ่นดีเนาะแล้วก็ลดน้ำหนักตัวนี้เลยฟิตเฟิร์มแล้วก็จับจับดักไขมันแล้วก็สลายไขมันตัวนี้เลย ถ้าใครที่อยากมีหุ่นดีแล้วก็ คลิกเข้ามาปรึกษาได้เลยเด้อในใต้คลิปนี้ใครชิลดจักโล หรือว่ากล่องนึงเดือนนึงลดจักโลเนาะเฮาตอบได้เจ้า วิธีกินนี่คือก้อนอาหารเลย อันนี้กะสิออกไปกินแล้วเนาะ ออกไปกินข้าวต้องกิน ตัวนี้ก้อนที่ขาดบ่ได้คือนั่น กินเลยเม็ดนึง อันนี้คือรสธรรมดาเด้อถ้าไผ่ที่รสดื้อดื้อยารสยากให้กินควบคู่กัน กินก้อนอาหารประมาณ สามสิบนาทีเนาะ ก็ตามนี่เลย เจ้าไฟทินี่แล้วไคทูโอกินคู่กันซีรสสุดๆเลย สีบอกวิธีกินถ้าไผ่ที่ ดื้อยาลดยากให้กินควบคู่กันเลย ตอนเช้าไฟทินี่หนึ่งเม็ด ไคทูโอหนึ่งเม็ดเนาะและตอนแลงไฟทินี่หนึ่งเม็ดไคทูโอหนึ่งเม็ดคือกันเนาะถ้าไผ่ที่ลดธรรมดาเนาะลดซีลดธรรมดาควบคุมน้ำหนักธรรมดาคือตอนเช้าไฟนี่หนึ่งเม็ดแล้วก็ตอนแลงไคทูโอหนึ่งเม็ดเนาะเจ้าถ้าไผ่สนใจ พิมพ์เบอร์แล้วก็บอกแข็งไว้เนาะเจ้า